ตัวนี้ก็คือน้ำมันเบนซินนะครับผมตัวนี้ก็คือน้ำมัน สองที นะครับผม โอ้ล้นล้นล้น สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่ในช่องของ Big Boss หนุ่มอีสานเช่นเคยนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผม อ่ะหาที่นั่งดีดีกว่า นะครับผมก็คือมาตามคอมเมนต์นี้นะครับ ก็คือให้ผม ผสมน้ำมันนะครับผม บอกวิธีการผสมน้ำมันนะครับผมตัวนี้ก็คือน้ำมันเบนซินนะครับผมตัวนี้ก็น่าจะตัวนี้เป็นน้ำมันเก้าสิบห้านะครับผม ตัวนี้ก็คือน้ำมัน สองที นะครับผมจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับผม ก็คือนะครับผมวิธีผสมนะครับผม ก็คือน้ำมัน เบนซินหนึ่งลิตรนะครับผมต่อ น้ำมันออโต้ลูปนะครับผมสองฝานะครับผมตัวนี้ก็คือ หนึ่งลิตรนะครับผมก็คือ ขอน้ำมาลมนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมก็คือหนึ่งลิตรนะครับผม คลิปนี้ก็อาจจะไม่ยาวมากนะครับผมเพราะว่ามันก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ก็มาบอกวิธีการ ผสมน้ำมันออโต้ลูปนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะบอกวิธีอ่ะไม่ใช่สิเดี๋ยวก็จะมาแนะนำนะครับผมน้ำมันออโต้ลูปด้วยนะครับผมก็ถ้าเป็นน้ำมันดีๆนะครับผมก็ พวกปตทอะไรนะครับผมตัวนี้ก็คือเกรด ธรรมดานะครับผม แต่ว่าก็ใช้ได้นะครับผมกินควันหอมนะครับผมตัวนี้ แต่ว่ามันก็จำกัดนะครับผมในเรื่องของ ซี ซี ด้วยนะครับผม ตัวนี้ถ้ารถที่ใช้รอบสูงๆนะครับผมใช้พวกปตทพวกน้ำมันอะไรที่มี พวกน้ำมันที่เป็นกระป๋องเหล็กนะครับผม ตัวนี้ก็สปอนเซอร์เขาไม่ได้จ่ายนะครับผม ก็ วิธีการผสมนะครับผมง่ายๆเลยครับผม น้ำมันเบนซินหนึ่งลิตรนะครับผมอ่านะครับผม แล้วก็เป็นอ่า อ่าอะไรอีกล่ะน้ำมันสองทีนะครับผม สองฝานะครับผมสองฝาของตัวนี้นะครับผมสองฝา แล้วแล้วมันก็ขึ้นแบบว่ากับการรถที่ วิ่ง ยาววิ่งไกลนะครับผมตัวนี้ก็คือใช้งานปกตินะครับผมรถที่ใช้งานนะครับผม นี่นะครับผม หนึ่งฝานะครับผมเต็มเต็ม หนึ่งฝานะครับผม แล้วก็ อีกหนึ่งฝานะครับผม โอ้ล้นล้นล้น อ่า นะครับผม ปิดฝาเลยนะครับผม เช็ดแป๊บนึงนะครับ เออมีรถวิ่งผ่านนะครับผมแล้วก็ผมเอียงขวดซ้ายขวานะครับผมเพื่อให้น้ำมันนะครับผม มันเข้ากันนะครับผม เอาละครับผมเพียงแค่นี้นะผมก็เสร็จสิ้นนะครับผมกับการผสมน้ำมันนะครับผมแล้วก็เติมรถของเรานะครับผมแล้วก็ ใช้ได้เลยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างนะครับผมก็ถ้า รถนะครับผมทำเครื่องใหม่ๆนะครับผมก็ผสมประมาณสองฝานะครับผมสองฝาสองฝาครึ่งนะครับผมหนึ่งสามฝาก็ได้นะครับผม แต่ก็อย่าผสมเยอะนะครับผมถ้าผสมเยอะเนี่ยก็คือ จะกินหัวเทียนของเรานะครับผมกินหัวเทียนนะครับผมหัวเทียนจะดำนะครับผมแบบว่า น้ำมันมันหัวเทียนเปียกเลยนะครับผมก็คือแบบว่ามันจะเกิดคราบเขม่านะผมในหัวเทียนแล้วก็ ทำให้หัวเทียนบอดได้นะครับผม แล้วก็สำหรับรถถ้าวิ่งดันไกลนะครับผมก็ผสมประมาณสามฝาก็ได้นะครับผม ถ้าเป็นพวกเสื้อที่ทำลูกมาผมพวกลูกติดลูกเนตอะไรผมพวกลูกโตๆนะครับผมแต่ว่า ถ้าผสมใช้ ในบ้านนะผมขับขี่แถวบ้านอะไรทั่วไปนะผมก็สามารถผสมแค่สองฝาก็ได้นะครับผม ก็ สำหรับการ ผสมถังนะครับผมก็ ผสมออโต้ลูปนะครับผมกับน้ำมันธรรมดานะครับผม ก็คือพวกน้ำมันที่แบบว่ารถถอดปั๊มออโต้ลูปออกมาผมก็น่าจะมีประมาณเพียงเท่านี้นะครับผม ก็แต่ว่าสำหรับใครนะครับผมก็ เอายังไงล่ะ <laughs> ลืมคำว่าเอาซ้ำนะครับ อ่านะครับผมก็สำหรับคนที่แบบว่าปั๊มออโต้ลูปยังอยู่นะครับผม แต่ว่าแบบว่าอยากผสมอีกได้ไหมก็ได้นะครับผมแต่ก็ไม่ต้องผสมเยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับผม หรือนะครับผมถ้าแบบว่าเราเติมใส่ถังนะครับผมถังน้ำมันเนี่ยก็แบบว่าถ้าเติมเต็มถัง ก็ กะไปนะครับผมเต็มถังก็น่าจะประมาณสามลิตรสามลิตรนิดๆมั้งนะครับผมก็แล้วแต่รุ่นนะครับผม ก็ แบบว่า ผสมแบบว่าเท น้ำมันออโต้ลูปนะครับผมที่แบบว่ากะกะลงไปก็ได้นะครับผมประมาณสามสี่ฝาก็กะระยะกะประมาณเอานะครับผมก็ได้เหมือนกันนะครับผมไม่ต้องแบบว่ามาตวงขวดอะไรนะครับผมเดี๋ยวมันยุ่งยากนะครับผม แล้วครับผมการผสมน้ำมันนะครับผม เดี๋ยวผมจะเติมให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับผม อันนะครับผมผมก็จะเอาน้ำมันนะครับผมที่ผสมนะครับผม มาเติมเลยก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็คือบักดำก็จอดมานานแล้วนะครับผม ก็ แต่ว่าก็ วันนี้เอามาอุ่นเครื่องนะครับผม อ่านะครับผมก็จะประมาณนี้ครับผม จะมีควันนะครับผม ประมาณหน่อยๆนะครับผม โอ้นะครับผม ขาตั้งนะครับผม รถมันสูงนะครับผม แต่ขาตั้งมันต่ำนะครับผม นะครับผมการผสมถังน้ำมันนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับถ้าใครชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ